การปรับเปลี่ยนทักษะในยุคดิจิทัล
ทักษะทางด้านดิจิทัล หมายถึง การมีความรู้ สามารถใช้งานคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ดิจิทัลในการเชื่อมต่อสู่อินเทอร์เน็ต ความสามารถในการพัฒนาซอฟต์แวร์ต่างๆ สามารถเข้าใจ หรือเลือกทำในสิ่งที่ไม่ก่อให้เกิดผลในเชิงลบต่อตนเองบนโลกออนไลน์ ความฉลาดทางดิจิทัล 1. ทักษะในการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเอง 2. ทักษะในการรักษาข้อมูลส่วนตัว 3. ทักษะในการคิดวิเคราะห์ มีวิจารณญาณที่ดี 4. ทักษะในการบริหารจัดการข้อมูลที่ผู้ใช้งานมีการทิ้งไว้บนโลกออนไลน์ 5. ทักษะในการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม 6. ทักษะในการรักษาความปลอดภัยของตนเองในโลกออนไลน์ 7. ทักษะในการรับมือกับการคุกคามทางโลกออนไลน์ 8. ทักษะในการจัดสรรเวลาหน้าจอ ทักษะด้านดิจิทัล การใช้งานอินเทอร์เน็ต ทักษะขั้นพื้นฐาน การใช้งานคอมพิวเตอร์ การใช้งานอินเทอร์เน็ต การใช้งานเพื่อความปลอดภัย เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ดิจิทัล การใช้งานอุปกรณ์ไอที และติดต่อสื่อสารบนอินเทอร์เน็ต รู้จักและเข้าใช้บริการพื้นฐาน และทำธุรกรรมออนไลน์ขั้นต้นได้ การใช้โปรแกรมประมวลผลคำ ทักษะขั้นต้นสำหรับการทำงาน การใช้โปรแกรมประมวลผลคำ การใช้โปรแกรมตารางคำนวณ การใช้โปรแกรมนำเสนอ เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้งานเครื่องมือด้านดิจิทัล หรือแอปพลิเคชันขั้นต้นสำหรับการทำงาน การใช้งานดิจิทัลเพื่อความมั่นคง ปลอดภัย ทักษะประยุกต์สำหรับการทำงาน การทำงานร่วมกันแบบออนไลน์ การใช้โปรแกรมสร้างสื่อดิจิทัล การใช้ดิจิทัลเพื่อความมั่นคงปลอดภัย เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับการเลือกใช้งานเครื่องมือต่างๆ ด้านดิจิทัลได้หลากหลายและประยุกต์ใช้ในงานได้มากขึ้น Reskill Upskill Reskill หมายถึงการเพิ่มทักษะที่ไม่เคยมีมาก่อน Reskill หมายถึงการพัฒนาทักษะเดิมที่มีอยู่แล้วให้แข็งแกร่งมากขึ้น การประเมินสมรรถนะดิจิทัล การประเมินผล หมายถึงกระบวนการในการประเมินความรู้ ทักษะ ความสามารถ พฤติกรรมการทำงานของบุคคล รวมทั้งคุณลักษณะที่แสดงออก และเปรียบเทียบกับระดับสมรรถนะที่คาดหวังในตำแหน่งงานนั้นๆ เพื่อกำหนดวิธีการพัฒนาบุคคล หรือนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผน การบริหาร และพัฒนาทรัพยากรบุคคล การประเมินผลรอบทิศแบบ 360 องศา หมายถึง การให้ผู้ถูกประเมิน ผู้ที่มีความเกี่ยวข้อง สัมพันธ์ในการทำงานกับผู้ถูกประเมิน เป็นผู้ประเมินทักษะความรู้ ทัศนคติ และพฤติกรรมของผู้ถูกประเมิน ตามหัวข้อที่ต้องการประเมินอย่างตรงไปตรงมาให้มากที่สุด การประเมินสมรรถนะดิจิทัลของตนเอง เป็นกระบวนการที่มุ่งให้บุคคลเกิดการทบทวน ไตร่ตรอง การปฏิบัติงาน สะท้อนความคิด นำไปสู่การพัฒนา ทำให้ตนเองจัดลำดับทักษะและสมรรถนะดิจิทัลของตนเอง จากดีที่สุดไปแย่ที่สุด ทำให้เราทราบว่าตนเองต้องพัฒนาเรียนรู้หรือปรับปรุงอะไร